แขวนทีวีไม่ได้เพราะผนังพรีแคสแก้ด้วยวิธีนี้ค่ะ ใครที่อยู่คอนโดหรือบ้านที่ใช้ผนังพรีแคสแล้วอยากติดทีวีจอใหญ่หรือว่าแขวนตู้ลอย อาจจะกำลังลังเลสงสัยใช่ไหมคะว่า ผนังชนิดนี้เจาะได้ไหม ถ้าเจาะไปแล้วจะกระทบกับโครงสร้างไหม ผนังพรีแคสเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่ผนังธรรมดานะคะ แต่มันคือส่วนหนึ่งของโครงสร้างอาคาร ซึ่งข้างในมีเหล็กซ่อนอยู่ค่ะ ถ้าเราไปเจาะโดยไม่รู้ตำแหน่งอาจจะไปโดนเหล็ก เสี่ยงทำให้ผนังแตกร้าว หรือว่าเกิดสนิมในระยะยาวได้ ถ้าจะเจาะจริงๆนะคะ ต้องใช้เครื่องมือเฉพาะสแกนหาตำแหน่งเหล็ก เลือกพุกให้เหมาะสม แล้วก็เว้นระยะห่างจากขอบผนังด้วยนะคะ ถ้าอยากติดทีวีให้สบายใจ เราแนะนำอีกวิธีหนึ่งค่ะ ก็คือวิธีการก่อผนังเบิ้ลด้วยอิฐมวลเบา ทับผนังพรีแคสอีกชั้นไปเลย จะได้เจาะได้เต็มที่ไม่ต้องแตะผนังโครงสร้าง วิธีการก็ไม่ยากนะคะ ก่ออิฐมวลเบาขึ้นมา1แผงค่ะ ฝังท่อไฟเดินสายไฟไว้ข้างในได้เลย เสร็จแล้วฉาบเรียบติดทีวีแขวนได้ไม่ต้องกลัวหลุดไม่ต้องกลัวพังอีกต่อไป อยากแขวนทีวีแบบปลอดภัยนะคะ ไม่ต้องเครียดเรื่องโครงสร้างก่อผนังเบิ้ลคือคำตอบค่ะ